เขาพูดอะไร นี่นะ ถ่ายรูปแล้ว
เอาพอแล้วปู่เอ้ย
เขานั่งนานแล้วก็เมื่อยแล้ว
ฮะ เมื่อยแล้วลุกได้ อันนี้ถ่ายวิดีโอแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่ มันถ่ายรูปได้ ถ่ายวิดีโอได้ไง วันที่ 17 เมษายน 2568 สาวสวยไทยใหญ่ มาถ่ายรูปกับหนุ่มราชนิยม นนทบุรี
หนุ่มเหรอ
นะ แ
แต่ก่อนเคยไปทำงานใน
เหรอ ชายเหรอ นี่ หน้าเหมือนพ่อเลย
อ๋อนะ handsome
หน้าเหมือนพ่อเลย
พูดภาษาได้มั่งไหมเนี่ย
ได้ ทำไมยังไม่ได้ พม่าเขาเก่งภาษาอังกฤษ
เออ เพราะว่าเขาน่าจะเก่งกว่า ไม่ เขาไปอยู่เมืองไทยแล้วไงตี
เออ
วรุณี speak
เพราะผมดีจังหวัดนครปฐม
ชื่ออะไร
เรียนไทยเปล่า
น้องเมฆ
พูดไทยได้แล้ว แต่ขี้อายหน่อย แล้วจะไปเที่ยวไหนกันต่อ
เรียนที่
ฮะ ไปเที่ยวที่ไหนอีก
ชอบที่นี่
มาจากที่ไหน
ฮะ เดี๋ยวเราจะถ่ายไป
ไป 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 มาจากที่ไหน ที่ประเทศไทยเนี่ย
อ๋อ อยู่ตรงนี้เองค่ะ ดอนตูม
อ๋อ อยู่ดอนตูม เขาทำงานอยู่แถวดอนตูม
เข้าไปมีรูแล้วใช่ไหม
เขาปิดไว้มั้ง เขาเอาตะข่ายปิดไว้
เหรอ
เข้าไม่ได้หรอก
ตามองไม่เห็นเลย
เขาเอาตะข่ายปิดไว้
เออ นี่ดูมะม่วงต้นนี้สิคุณ
นี่มะม่วงป่า
ไหนมะม่วง
เบาป่าโน่นดูลูกมันนั่นไง สุกลูกอ่ะ
ต้นใหญ่
ม่วงเบาเนี่ย
เลยเห็นไหม
เออ มีมะม่วงเลยเว้ย ม่วงกะล่อน
ป่า
ม่วงกะล่อน นี่ไงลูกมันเนี่ย นี่หล่นอยู่ข้างล่างนี่
ม่วงเบา
ลูกเล็กนะ เบา เบาหรือกะล่อน
กะล่อน
ดมดิ
ม่วงกะล่อน หอมเปล่า
ไม่ได้หอมยาง ไม่มีหอมยาง
เหรอ
ถ้าเบาจะหอมยาง
เขาเก็บเอาไปกวนเลย
น่าจะกะล่อน
กะล่อนมั้ย ม่วงกะล่อนนี่เขาเอาไปเพาะ เอาเมล็ดมันไปต่อ เพราะรากมันหากินเก่ง
ขอลูกนะคะ
ม่วงกะล่อน
ขอ ขอจะเออให้
เออ นี่ไม่เออหรอก
รอบนึงแล้ว
ไปแล้ว เดี๋ยวอยู่ที่เดียวนะ
ไม่เป็นไร เลาะๆ อยู่นี่ วันนี้วันเลาะ
จะเอาไปทำไม
แล้วนะกลับไป
อย่าปลูก
ปลูก
โอ้โห ลูกแม่เนี่ยจะตัดทิ้งแล้วขายไม่ได้ ม่วงเบาเนี่ย
กะล่อนมันออกทั้งปีป่ะหนูเนาะ
ออกทั้งปีกะล่อนอ่ะ
นี่มะม่วงอะไรของจังหวัดนนท์นะ ชื่ออะไรนะ
นี่สาวไทยใหญ่ ดูก็แต่งชุดสวยเลย
ที่บ้านก็ออกแล้วหล่น หล่น แต่ไม่มีคนซื้ออะ
สวัสดีเพชร
เชิญชมภาพจิตรกรรมประวัติศาสตร์องค์พระปฐมเจดีย์3สมัย ร.4 ร.5 ร.6 ร.9 เป็นประวัติความเป็นมาของศาสนาพุทธและประวัติศาสตร์องค์พระปฐมเจดีย์ วันที่ 17 เมษายน 2568 ห้ามถ่ายภาพเหรอ ครับ โอเคครับ รองเท้าขาดใส่ไม่ได้แล้ว อย่าลืมซื้อรองเท้าด้วยล่ะ เนี่ยใส่ไม่ได้แล้ว
เอาลองน้ำกับตัวเดี๋ยว
ผมยังอิ่มกาแฟกับไอ้ก๋วยจั๊บอยู่เลย
เหรอก๋วยจั๊บถึงคอหอยเลยใช่ไหม
ไอ้นงก็เอาขนมปังมาเสิร์ฟจาง
อ้าวถ่ายมาทางนี้มาทางนี้
โอ้ โหเป็นงี้แหละ
เออเอากล้องสวนกันละ
ขับรถให้นั่งมันมีคนตักให้กิน
กิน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 
คนนั่งมันกันให้ตื่นให้ตื่น
เฮ้ยไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ
โชเฟอร์มี
มาให้
ใจว่ากู
บอกแล้วว่าเดี๋ยวไฟไหม้
ทำอะไรต้องหากินเอง
ไม่ใช่จะถ่ายให้ลูกสาวดูมันหักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว450อ่ะ
ไง
ไอ้ที่หมุนได้450อ่ะมันหักแล้วนะ
ขอบใจนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปเที่ยวเกาะกูดไม่มีใช้แล้ว
น่าสงสาร
ต้องไปซื้อใหม่
เห็นแล้วไม่ work เลยว่ะไม่ได้ประทับใจเลยว่ะ